สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ แนวทางลาวพัฒนา ที่ออกไปนะคะเพื่อนๆก็ เลขเด่นที่ม่อนให้นะคะ ก็มีเข้า2นะคะ เนาะเข้า2เนาะเดี๋ยวเรามาดู แนวทางของลาวพัฒนา ของวันศุกร์ที่ 20 นะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามา ม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะดูดวง อยากจะปรึกษาดวงนะคะ ก็สามารถติดต่อกับอาจารย์เชนได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปม่อนก็จะลงรายละเอียดไว้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่า แนวทางลาวพัฒนารอบต่อไปจะมีเลขอะไรบ้างนะคะ ลาวนะคะเพื่อน เด่นรอบต่อไปนี้เนี่ยค่ะมันให้เป็น7นะคะ7กับ5นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ อันนี้คือแนวทางของลาวพัฒนานะคะ แนวทางของลาวพัฒนา ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ